เรียนคณะกรรมการทุกท่าน หน่วยบริการอำเภอสะเมิงขออนุญาตแนะนำผู้แทนสมาชิก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบสอง ท่านได้แก่ นายจำรัดมณีวันข้าราชการบำนาญ นายชาตรี จันทรมานนท์ข้าราชการบำนาญ นายเสน่ห์ศิลป์ฟองสาข้าราชการบำนาญ นายวสันต์กองรัฐผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ขปู นางอัญจิดาชัยชนะผู้อำนวยการโรงเรียนสายทองราชอุทิศ นายอินสมสารินจาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อแก้ว นางสาวนฤศรขันธสีมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ยางห้า นายสุทนนวลทิมผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปังเติม นางสุจิราอุปนันท์ผู้อำนวยการโรงเรียนรับปาปอด ตชดบำรุงที่ เก้าสิบสอง นายฝนเพชรธงทาสีผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยังเมิง นางมนทิรามั่งมูลครู โรงเรียนบ้านป่าลาน นายกิติพงศ์ผลเยี่ยมครู โรงเรียนบ้านแม่ลานคำ คณะกรรมการหน่วยบริการอำเภอสะเมิง นายวสันต์กองรัฐประธานคณะกรรมการนางอัญจิดาชัยชนะ นายจำรัดมณีวัน นายสุทนนวลทิม นางสุจิราอุปนันท์ผู้ประสานงานหน่วยบริการ ในช่วงที่ผ่านมาหน่วยบริการอำเภอสะเมิงได้อำนวยความสะดวกในการสมาชิกในการสมัครสมาชิกใหม่ ทั้งสามัญและสมทบ ให้บริการกู้เงินตามโครงการต่างๆ และให้ข้อมูลต่างๆ ที่สมาชิกต้องการ นอกจากนี้ได้ดำเนินการปรับปรุงหน่วยบริการให้มีความสะดวกสบาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้ารับบริการ มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันเพื่อให้สมาชิกทุกคนได้ทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆ นอกจากนี้ได้ให้ความช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆ ให้กับสมาชิก เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับสมาชิก
ความต้องการของหน่วยบริการที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคต มีความต้องการทาสี เปลี่ยนหลังคา ปรับปรุงรางริน ปรับปรุงห้องน้ำภายในอาคารและภายนอกอาคาร เพื่อความสะดวกสบายแก่สมาชิก จัดซื้อแท็งก์น้ำสำหรับเก็บน้ำ ปั๊มน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำไม่ไหลและไม่เพียงพอ โดยประมาณการในการปรับปรุงครั้งนี้ เจ็ดหมื่น บาท
หน่วยบริการอำเภอสะเมิง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ